สวัสดีค่ะสะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki ค่ะ วันนี้เนาะหลังเลิกงานเย็นๆ <laughs> พาเข้าครัวค่ะ มาดูค่ะว่าเมนูวันนี้ของติ๊กมีอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เนาะติ๊กว่าจะมาแกง นี่ค่ะ แกง เห็ดดำที่ว่าเพื่อนให้มาวันนั้นนะคะ ติ๊กว่าจะแกงเห็ดแล้วก็ใส่ หน่อไม้ลงไปนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ติ๊กมี น้ำใบย่านางกระป๋องนะคะ นี่ มาค่ะ มาแกงหน่อไม้กับติ๊ก แกงเห็ดใส่หน่อไม้กับติ๊กเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กก็ใส่น้ำย่านางลงไปในหม้อแล้วเนาะ น้ำหน่อไม้ น้ำย่านางกระป๋องหนึ่งนะคะนี่ติ๊กใส่ลงไป ติ๊กก็ใส่นี่เลย ติ๊กตำพริกนะคะ ตำพริกกับ หอมแดงกับ กระเทียมค่ะ แล้วก็นี่มีข้าวเบื่อนิดนึงเนาะ ใส่นิดนึงก่อน เขาบอกว่าไม่ให้ใส่ข้าวเบื่อตอนที่ว่า มันร้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจับกันเป็นก้อนเนาะ แต่ของติ๊กก็เริ่มร้อนแล้วล่ะค่ะ หม้อติ๊กนะคะ จริงๆแล้วติ๊กแกงไม่ค่อยเป็นนะคะ สูตรนี้ติ๊กถามเพื่อนมาค่ะ ติ๊กแกงไม่ค่อยเป็นนะคะแบบนี้ ตอนนี้ติ๊กก็จะใส่หน่อไม้แล้วเนาะ ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ก็หน่อไม้กระป๋องแล้วค่ะ หน่อไม้แล้วก็เห็ด ใส่ลงไปเลย แล้วติ๊กรอให้เขาเดือดแป๊บนึงเนาะแล้วติ๊กก็มาปรุง เห็ดดำเนาะเขาก็จะออกดำๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> รอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งเนาะแล้วติ๊กก็จะมาปรุงค่ะ เดือดแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ติ๊กเนาะเดือดแล้ว มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาปรุงรสกัน ปรุงรสกัน ใส่น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาร้า ดิบนี่แหละค่ะยังไม่ได้ต้มเลยค่ะ นิดนึงก่อน หอม หอมกลิ่นย่านางค่ะ แล้วก็หอมปลาร้าที่ใส่ลงไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ตามด้วย ผงนัว ผงนัวใส่เยอะ ใส่เยอะก็อร่อยนะ ยิ่งใส่ยิ่งอร่อยนะคะผงนัว น้ำปลานิดนึงเนาะ เอารสดีหน่อยนิดนึงหน่อยสิ ไม่รู้คนอื่นใส่ไหมแต่ว่าติ๊กใส่นิดนึงแล้วกันเนาะ หอมแล้วค่ะ แกงเห็ดสูตรง่ายๆนะคะ นี่ แกงเห็ดดำนะคะ ตามที่เพื่อนเอามาให้ ไหนชิมรสหน่อยสิ จืดนิดนึง จืดปลาร้านิดนึง เติมปลาร้านิดนึง น่าจะพอแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวติ๊กต้องลงไปดูไอ้ว่าติ๊กมีผักอะไรนะ ใบอีตู่ไหม ในช่องแข็ง แกงเห็ดดำ ดำปื้ดปื้อเลยค่ะ แต่รสชาติก็โอเคค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับติ๊กนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กอุ่นข้าวไว้แล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ดใส่หน่อไม้สูตรง่ายๆของติ๊กเนาะ ติ๊กก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ แต่ก็นี่แหละค่ะ ถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกสูตรมาเนาะ ก็เลยทำตามสูตรที่เขาให้มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน คลิปนี้ขอจบแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ